ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าชีวิตช่วงมหาลัยของผมนะครับให้กับคุณอาซิมและก็คุณไอรีนฟังสักนิดหน่อยนะครับ ตอนนั้นนะครับผมอยู่ผมจบจากโรงเรียนพัทลุงนะครับโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับผมก็ สอบติดที่เทคโนโลยีมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลที่คลองหกนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับก็ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับผมก็ไปสอบสัมภาษณ์แล้วนะครับ พอผมก็มาพักที่หน้ารามนะครับคุณอาทิมตอนนั้นผมพักอยู่ที่หมู่บ้านนักกีฬานะครับ หมู่บ้านนักกีฬา และบังเอิญนะครับวันนั้นที่ในรามก็มีการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตเดือนพฤษภาทมิฬนะครับ
มันบางอะมันบางตรงนี้
ก็ เราก็ไปฟังคอนเสิร์ตการปราศัยนะครับแล้วก็ เป็นกิจกรรมที่ลานสวปสนุกมากนะครับก็บังเอิญผมก็ได้อ่านหนังสือ
เตะถึงไหนอ่ะ
ช่วงเรียนม หกนะครับคุณอาทิมครับผมอ่านหนังสือเยอะช่วงนั้นนะครับอยู่บ้านของท่านสสนฤทธิ์ ขำนุรักษ์นะครับคุณลองคิดดูนะครับคุณอาทิม ตอนนั้นคุณนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ยังไม่ได้เป็นสสนะครับเป็นหัวหน้าอุทยาน ป่าไม้อยู่ที่อาราบาลานะครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่ ทะเลน้อยครับผมก็บ้านของท่านสสนฤทธิ์นี่ครับก็ถือว่ามีห้องสมุดใหญ่มากครับห้องสมุดใหญ่มาก ห้องสมุดในบ้านนะครับคุณลองคิดดูนะครับมีหนังสือโอ้เป็นร้อยร้อยเล่มนะครับถึงทีนี้ผมเนี่ยเวลาวันเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ค่อยชอบไปเที่ยวนะครับเมื่อก่อนนี้ไม่มีเกมครับไม่มีเกมไม่มีโทรศัพท์เหมือนที่พวกคุณเล่นหรอกครับผมก็จะอ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือทุกประเภทเลยครับอ่านทุกวันทุกคืนนะครับตาว่างๆเลยครับ อ่านหนังสือนะครับหนังสือที่ผมชอบก็ของอาจารย์เสกสรรประเสริฐคุณนะครับคุณอาทิตย์รู้จักใช่ไหมครับ
รู้จัก
อันนี้ครับผมอ่านแล้วบังเอิญผมชอบมากครับแล้วก็ผมก็ตัดสินใจไปเรียน ที่มหาลัยรามคำแหงนะครับตอนนั้นนะครับ
ธรรมศาสตร์
ใช่ครับธรรมศาสตร์นี่ผมสอบไม่ได้นะครับผมไม่อยากไปเรียนหรอกครับเพราะผมสอบไม่ได้ครับต้องให้คุณอาซิมแล้วประมาณนี้ ถึงทีนี้ผมไปเรียนรามคำแหงครับตอนนั้นก็มีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมบนเวทีก็สนุกมากนะครับผมก็อยากจะขึ้นไปพูดบ้างที่บนเวทีครับก็ไม่ให้ขึ้นนะครับเพราะผมอยู่ปีหนึ่งครับก็ไปเดินเวียนเวียนอยู่หลายรอบก็ไม่ให้ขึ้นครับ เพราะว่าคุณต้องทำกิจกรรมมาก่อนนะคุณเพิ่งมาเรียนแบบนี้คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผมก็สมัครเรียนคณะอะไรคุณวาทิมรู้ไหม
คณะเกษตรศาสตร์
คณะเกษตรอะไรครับผมไม่ใช่เกษตรครับผมเป็นเศรษฐศาสตร์ผมจะเป็น มหาธนาคารนะครับตอนนั้นผมอยากจะไปค้าขายที่เมืองจีนที่ผมเรียนเศรษฐศาสตร์นะครับ เพราะผมคิดว่าการที่จะเรียนเศรษฐศาสตร์นะครับต้อง
พัด ต้องมีฝีมือ
ใช่ครับผมก็ว่าจะไปค้าขายเมืองจีนนะครับจะขี่เรือนะครับเอาหมากเอ้งปลาเอ้งนะครับเอากล้วยนะครับคุณไอรินแล้วก็ไปขายที่เมืองจีนนะครับแล้วก็จะทุกสินค้าเมืองจีนนี่กลับมาขายเมืองเตยนะครับคิดไปไกลครับเจ้างั้นก็ไปเลยเรียนเศรษฐศาสตร์นะครับเรียนเศรษฐศาสตร์ไม่รู้ว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไรนะครับก็ไปเรียน เรียนก็สนุกก็ไปทำกิจกรรมครับคุณอาทิมผมนี่ไปออกค่ายทุกปีนะไปใต้โรงเรียนอ่ะ
ไปรับน้อง
รับน้องด้วยนะครับนั่นนะครับก็สนุกสนานทีเดียวนะครับ นะครับ ก็เหตุผลที่ผมไปเรียนรามครับสนุกครับเรียนรามไม่ต้องใส่ชุดครับไม่มีชุดนักศึกษาครับเรานุ่งกางเกงบางวันผมนุ่งผ้าตอง
แต่ชุดบ้านนะครับแต่ชุดบ้าน
ใช่บางวันผมนุ่งผ้าถุงไปเรียนนะครับ
เยี่ยมมากนะครับ
ใส่ชุดโต๊ะไปเรียนครูว่าอะไรตื้อไอตัวที่ชื่ออะไรไม่เหมือนเพื่อน เพื่อนก็นุ่งกางเกงยีนเหน็บในนุ่งผ้าถุงมาเรียนก็ว่าแบบนั้น ผมว่าอ๋อผมมาจากพัทลุงนะ
มามาจากปากใต้นี่เด็กใต้เด็กใต้
ใช่บ้านผมรวยนะมีวัวด้วยนะเดี๋ยวว่าวัวหลายตัวไหมอ่ะผมว่าของเพื่อนหลายตัวแต่ของเองยังตัวเดียวนี่ ครับก็โอ้ เห็นว่ารวย รวยของเพื่อนนะครับผมมี วัวอยู่ตัวหนึ่งครับตอนนั้นคุณอาทิมรู้ไหมตอนนั้นผมยังเด็กมากครับเล่าตอนเด็กๆนะครับแล้วก็เกจายให้ผมไปเลื่อนวัวครับ
ตกลงนะครับ
เมื่อก่อนก็เรียกเลื่อนวัวนะครับตอนนั้นมันเป็นทุ่งนาเต็มไปหมดเลยถึงที่นี่พอตอนเลื่อนวัวนะครับ งัวลูกงัวผูกโคตัวหนึ่งนะครับมันดื้อมากนะครับแล้วก็เขาก็พึ่งพึ่งที่จะ ไถนานะครับเป็นกี้เตยอ่ะตอนเที่ยงคุณลองคิดดูวันเที่ยงเที่ยงร้อนเป่งๆอ่ะลองคุณลองคิดดูร้อนเป่งๆแล้วก็หัวเนี่ย
มันร้อน
เชือกงัวมันมาล่ำที่ตีนผมมาคุณอาทิม ผมก็แก้ไม่ออกแล้วก็หัวมันวิ่งอ่ะ มันวิ่งคุณอาทิมลองคิดดูหัวมันวิ่งครับผมไว้ไม่อยู่นะครับหัวมันลากผมไปตั้ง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 ตุ้งนาเลยครับคุณมาเลยกันเต็มหมดนะ และผมรู้ไหมครับลากผมแล้วผมไม่ไว้ ที่ตีนผมมาติดเลือดเลยครับเพราะว่างัวเชือกงัวมันปันตีนแล้วก็มันแก้ไม่ออกงัวลากผมไปไกลมากครับไปติดอยู่ที่กอแท่งอะครับกอแท่งที่ว่า กอแท่งที่ว่าหัวนาคุณอาทิตย์ดูไปหยุดนะครับวันเที่ยงเที่ยงครับงัวมันไปไม่รอดแล้วผมไปอยู่ที่กอแท่งอ่ะ แล้วมีคนมาช่วยผมนะครับผมร้องแก้พืชตอนนั้น
ชื่อว่าอะไร
ตอนนั้นผมอยู่น่าจะปสองปสามมาตัวเอียดเลย
คนที่มาช่วยชื่อว่าอะไร
คนที่มาช่วยตอนนั้นแกกุยนะครับแกตายไปแล้วตอนนี้แกมาช่วยผมนะครับแกเดินมาถึงเห็นแกว่าแกว่าไอ้ขวดไอ้ขวดแกเรียกผมไอ้ขวดนะครับผมตัวเล็กมากครับตอนนู้นนะครับไอ้ขวดมันมันปลือแล้วไปที่อยู่ที่หัวนาที่ขวดแท่งแล้ว แกก็มาแก้ แก้เชือกงูให้ผมที่ตีนนะครับ ผมลองคิดดูที่ตีนผมนี่ยังมีรอยอยู่นะ งูลากอันนั้นนะก็บอกแล้ว ระวังนะครับเวลาเลื่อนงูนี่ถ้าหัวลูกงัวผูกคอแหลงไม่รู้กว้าง กับเรางัวผูกคอแหลงไม่รู้กว้างนี่แหลงยากก็ว่าถ้าเด็กที่มัน ร้ายๆที่มันพูดไม่รู้กว้างอ่ะ ที่พ่อแม่ใจตามอะไรนะไม่รู้เรื่องเพราะว่าเลื่อนเหมือนลูกงัวผูกคอก็แบบนั้นแหละ นั่นแหละครับ โอ้คืนนี้ได้แล้วยังครับคืนนี้จะนอนแล้วเนี่ย
ได้เรื่องเลยปะ
แล้วตอนอยู่หอ
ได้ตอนอยู่เดี๋ยวตอนต่อไปครับตอนต่อไป
มาตอนได้เรา เราลืมจะเรียกก่อนนะเดี๋ยวเราคิดก่อน
เออได้ตอนตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน